Crazy 'cause I'm speeding it like.
มาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ channel Mama Sucka เหมือนเดิม โอเค วันนี้มาทำอะไร วันนี้ผมจะมาสอนสมัคร Twitch Prime นะครับ ฟรี 7 วันทำยังไง อย่างแรก เราก็สมัคร ID ครับ สมัคร ID ว่า มา ซัง กา ได้ password อะไร เราก็ใส่ไปแป๊บนะครับ โอเควันเกิดใส่ไปครับ ใส่ไป ใส่ไป อันนี้จะมาสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เผื่อคนที่สมัครไม่เป็นด้วย โอเค ช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ เมล โอเค I'm not robot เย็บ สมัคร ปั๊บ อ๋อ มันจะส่งเมล โอเค พอสมัครปุ๊บ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ ปึ๊บ โอเค แล้วทุกคนก็จะเห็นตรงนี้นะครับ รูปมงกุฎนะครับ Prime Root โอเค แล้วก็เข้าไปเลยครับ start your free your free trial นะครับ แล้วก็ต่อ
Here's the
สำหรับคนที่สมัคร Twitch Prime นะครับ จะได้อะไรมั่ง ได้ของในเกมนะครับ แต่ละเกมก็จะไม่เหมือนกัน นะ จะต่างกันไป แล้วก็จะไม่มีโฆษณาขึ้นนะครับ ถ้ามาดูคนเขา stream Twitch จะไม่มีโฆษณามารบกวน แล้วก็จะได้รูปมงกุฎสีฟ้าเนี่ยนะครับ ตรงช่องแชทนะ เวลาเราแชทก็จะมีมงกุฎ มีมงกุฎอยู่ข้างหน้าชื่อเรา แล้วก็สามารถ subscribe ได้ประมาณ channel นะครับ1 channel ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เขาเรียกว่า subscribe แบบ Prime มันจะถูก เหมือนจะถูกกว่า นะ subscribe ปกติ แต่ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนตัว แล้วก็กดเข้าไป Enable Twitch Sign in อ๋อ อันนี้มันจะถามให้ลิงก์ผมกับ ID เดิมนะครับ แล้วก็ ผมก็ไม่ลิงก์ ไม่ลิงก์ เพราะว่าอีก ID ผมนี่เคยสมัครไปแล้ว แล้วก็สตาร์ทไป ปุ๊บ ตรงเนี้ย จริงๆ ถ้าคลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะเป็น
Here's the latest in loot.
แป๊บหนึ่งนะครับ เสียงแม่งน่ารำคาญโคตร คลิกเข้าไปปุ๊บ มันจะให้สมัคร Amazon นะครับ คลิกเข้าไปตอนแรก ปุ๊บ เนี่ยของผมมันเหมือนมันกันคนสมัคร 2 ID นี่มันก็จะเข้ามาที่ Amazon นะครับ อันนี้ผมมี Account อยู่แล้ว เราก็สมัครไปเลย สมัครไปตามปกตินะครับ มันจะไม่ให้ยืนยันเมล สมัครตามที่ Amazon บอกไปเลย ใส่เมล ใส่ password แค่นั้นแหละครับ ก็สมัคร แล้วพอสมัครเสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นมาหน้า Amazon นะครับ ให้ใส่ตรงแรกคือชื่อเรา และข้างๆคือเลขหน้าบัตรวีซ่านะครับ หน้าบัตรสมาร์ทมาสเตอร์การ์ดอะไรก็ได้ 16 หลัก ใช่ เลข 16 หลักนะครับ ก็โอเคตกลงไปมันก็จะใส่เลขที่บ้านอะไร นั่นแหละว่ากันไปนะครับ แล้วก็พอกดสมัครใส่เลขบัตรอะไรเสร็จหมดแล้ว มันก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เราก็กด claim offer claim get code นี่ แค่นี้เราก็ได้ชุดอะไรของอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วแต่เกมนะครับ เราก็จะได้แล้วแต่มันจะไปยุ่งยากตรงบัตรนะครับ บัตรต้องใส่ให้ตรงทั้งหมดเลย โอเค เราก็มากด claim offer yeah เราก็จะได้แล้ว get code เราก็จะได้โค้ดของเกม NBA แล้วก็ copy ไปใส่ในโค้ดแลกของแค่นี้แหละครับ เราก็จะได้ของแล้ว โอเคสำหรับคลิปนี้มาแค่นี้ก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า Twitch มันไม่ให้ IP ซ้ำ เพราะมันกลัวคนเราโกงนะครับ มันกลัวเราเอาซ้ำ มันกลัวเราเอาโค้ดแบบ 1 คนเอา 10 โค้ด100โค้ดอย่างเงี้ย มันคงไม่ให้ผมสมัครเพิ่มนะครับ ที่ผมบอกก็คร่าวๆแล้วครับ ใส่ชื่อแล้วก็เลขบัตร 16 หลัก แล้วก็วันหมดอายุบัตร แล้วมันก็จะเข้าไปให้หน้ากรอก เลขที่อยู่ใส่ address 1ก็พอแล้ว แล้วก็อะไรอะ city นี่น่าจะเป็นกรุงเทพก็ใส่กรุงเทพไป ถ้าเป็นเมืองอื่นก็ใส่เมืองอื่น แล้วต้องเลือกประเทศไทยด้วยนะครับ ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ ต้องเลือกประเทศไทยเพราะบัตรเราอยู่ในประเทศไทยนะครับ และอันล่างสุดนี่ไม่ต้องงงครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ และพอเสร็จหมดแล้วเราก็มากดตรงเนี้ย แล้วก็กดรับของไป กดรับโค้ดเนี่ยอย่างที่ผมบอกง่ายมากครับ Twitch Prime โอเค วันนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปสอนสมัคร Twitch Prime 7 วันฟรี รีบๆไปกดกันนะครับ ว่ามันเหมือนจะหมดเขตวันที่ 9 เดือนหน้านี้แล้วนะครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
Crazy 'cause I'm feeling it like.